ยังไง
ตอนที่จะได้รับอะไรจากความตั้งใจ จากมาดามกิ๊กซี่ PD มิสแกรนด์นครนายก สองพันยี่สิบสาม ในวันนี้ ขออนุญาตให้น้องยืนด้านข้าง PD เลยได้ไหมคะ
โอ้ยขนลุกยังไงคะ
เอาล่ะ เชิญค่ะพี่กิ๊ก
อ่ะ วันนี้ฉันจะไม่ร้องไห้นะ
โอเคแม่
<laughs> แต่จะพี่จะบอกว่าไม่ว่าอะไรก็ตามความสามารถของนางงามไม่ควรถูกถูกจำกัดไว้แค่ในเรื่องของการในเรื่องของการเดินการประกวดนะคะเพราะพี่มีความรู้สึกว่าตอนนี้นางงามของเรามีความสามารถที่หลากหลายเยอะมากจริงๆบางคนอาจจะไปถึงดาวหรือว่าบางคนอาจจะไปไม่ถึงดาวแต่ความสามารถที่มีอยู่ในตัวเองนั้นนะมันสามารถเปล่งประกายออกมาได้เสมอสำหรับในส่วนของผู้ชนะเลิศนะคะในส่วนของ Rising Star พี่กี้เคยพูดไปแล้วว่าพี่จะทำเพลงให้หนึ่งเพลงพร้อมเอ็ม
ว้าว
วี ค่ะ
โอ้
และที่สำคัญ ลิขสิทธิ์เพลงนั้นจะถูกส่งต่อให้กับผู้ชนะ
ว้าว
โดยที่น้องสามารถเอาไปทำมาหากินได้โดยไม่ต้องมีการจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้พี่สักบาทหนึ่งเลย
โอ้ เลิศ
พี่ว่าพี่เชื่อนะคะว่าการต่อยอดที่ดีที่สุดการต่อยอดที่ดีที่สุดคือการให้นางงามนะคะสามารถใช้ความสามารถของตัวเองในการประกอบเลี้ยงชีพแล้วก็ในสิ่งที่ตนเองสมาเอ่อถนัดนะคะส่วนรองสองและรองสามเอ่อรองที่หนึ่งเอ่อรองอันดับหนึ่งอันดับสองไม่ต้องห่วงนะคะพี่มีงานให้ตลอดทั้งปีสามารถ
ปังมาก โอ้เลิศเวอร์ เวอ
รับรายได้ได้
ร์
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยชลตีไม่หักสักบาทเดียวค่ะ
อ้า ปังสะบัด
ค่ะ
เลิศ
นี่ค่ะเพราะฉะนั้นอย่างอย่างที่บอกนะคะว่านครนายกนะคะเน้นในเรื่องของการสร้างคนและเราอยากจะให้บอสนะคะได้คนที่ดีที่สุดของเราไปในทุกๆปีค่ะเพราะฉะนั้นขอประกาศอีกทีนึงนะคะพี่กิ๊กจะต่อลิขสิทธิ์ต่อเพราะฉะนั้นใครจะมาจุ๊บไม่ได้นะจ๊ะ
เลิศ อ้าอย่ามาจบอย่ามาจบ
ประกาศไว้ตรงนี้นะจ๊ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ชอบจังเลยล่ะ
ค่ะ